เฮ้ย พวกแกรู้ยังว่าความฝันพวกแกอะคืออะไร
เราไม่รู้นะเราอาจจะเป็นแม่ครัว
เดี๋ยว กินให้เสร็จก่อนค่อยพูด
แต่เรารู้แล้วว่าความฝันของเราคืออะไร เราอยากเป็นหมอ ไม่ใช่แค่เพราะเป็นอาชีพที่มั่นคง แต่เพราะได้ช่วยใครหลายๆคนที่เขาเจ็บป่วย
โอ้โห เพื่อนดูเป็นคนดีจัง
คนดีอย่างเธอเหรอจะสู้ความฝันของฉัน ฉันอะอยากเป็นนักร้อง ผมอยากเป็นนักร้อง ไม่ใช่เพราะอยากโชว์ แต่มันเป็นเสียงเรียกร้องของหัวใจ I
อุ้ยดาราท่านหนึ่งปะเนี่ย
เฮ้ย
ของจริง
และนี่อะไรเนี่ย คนอื่นเขาอวดความฝันหมดแล้ว
ก็นี่ไงความฝันของเราเอง
อะไรอ่ะ
ก็เราอยากเป็นหัวแถวไง นี่ความฝันของเรา ความฝันของผมมาเหรอ ผมอยากเป็นนักธุรกิจเพราะผมอยากรวยอะ ฮัลโหลคุณมินเลียม ผมขอซื้อหุ้นเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เราอะดีเราอะดี ว่าแต่คนอื่นแล้วความฝันของตัวเองล่ะ
ความฝันของเราอะเป็นถึงแม่ของชาติเลยนะ ที่เราอยากเป็นครูอะเพราะเราอยากสั่งการบ้านเยอะๆเราเล่นเราอยากเป็นนางฟ้าของจริง
แหมนางฟ้าของเม
ทุกคนดูมีความฝันกันหมดเลยอะแล้วเราจะทำอะไรดีอะ
ออม เธอทำกับข้าวเก่งนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ความฝันของฉันก็คือการที่ได้เปิดร้านข้าวเล็กๆพอเพื่อนบอกว่าฉันทำกับข้าวอร่อย
ฉันขอสตอที่หนึ่งจ้า
จัดไป
ถ้างี้เราก็มีความฝันกันครบแล้วละสิ
งั้นเรามาทำตามฝันกันเลย
ไปเลย
ฝันของเรา
ไม่ใช่เรื่องเล่น
ๆไม่ย่อท้อและไม่ยุ่งกับยาเสพติด
ๆฝันจะเป็นจริง ถ้าเราลงมือทำ เย้